ซันเลดี้โบสวัสดีค่ะ คลิปนี้โบจะแนะนำรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ราคาย่อมเยาสุดๆ และมาพร้อมกับการผ่อนค่างวดสบายๆกระเป๋ากันไปเลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Mazda 2 Elegance เครื่องยนต์ 1.5 Groove มาพร้อมกับปี 2012 ราคาปกติ 229,000 บาท เรามีโปรส่วนลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ 30,000 บาท ราคาเหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ว้าว ที่สำคัญมาพร้อมกับด้านหน้าที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ และยังไม่พอมาพร้อมกับกระจังหน้าห้าเหลี่ยม สวยงามกลมกลืนลงตัวสุดๆ และยังไม่หมดยังมาพร้อมกับไฟหน้าตัดหมอกกับสเกิร์ตข้าง มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 15 กันไปเลยค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุด ภายในมาพร้อมกับความกว้างขวาง และที่สำคัญมาพร้อมกับโทนสีดำ และยังไม่พอมาพร้อมกับเบาะหนังที่กระชับลำตัว และมาพร้อมกับเส้นด้ายตะเข็บสีแดงที่เพิ่มความสปอร์ตลงตัวให้กับภายในรถด้วยนะคะ และมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ 2 ลูก และที่สำคัญมาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับการเล่น CD MP3 FM AM ได้ด้วยนะคะแอร์เป็นแอร์อันเดอร์ล็อกและเป็นเกียร์ออโต้ขับสบาย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งราคาย่อมเยาผ่อนสบายสบายกระเป๋า โบขอเรียนเชิญที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ คัดเลือกสวยรับประกันซ่อมพร้อมขับอยู่ที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ